สวัสดีครับพี่พงษ์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่ดินเนื้อทองไฟต์นี้เจอกับเอ่อ
เพชรเดชเพชรเดชเพชรเดชวสองประไพ
เพชรเดช อ่าฮะน้องเคยเป็นแชมป์อะไรไหมดินเนื้อทอง
ก็ในเวทีมาตรฐานนี่ยัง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 ไม่เคยเป็นครับ
แล้วถ้าไม่ใช่เวทีที่ในกรุงเทพอ่ะ
เวทีมาตรฐานเวทีบ้านนอกเนี่ยเขาได้แชมป์ประมาณสามสี่เส้นแล้ว
อ่าฮะ
ร้อยเอ่อ ยี่แปดตั้งยี่แปดถึงสามสิบกว่าปอนด์เนี่ยได้สามสิบกิโลได้ประมาณสามสี่เส้นมวยสยามภาคอีสานครับ
อ่า อ่า อ่าเคยเป็นแชมป์ภาคอีสานสี่เส้น
ประมาณครับประมาณสามสี่เส้นครับผม
อ่า แล้วในกรุงเทพเคยชิงไหม
ครั้งแรกครับไฟแรกไฟที่สิบสองครับผมครับผมยังไม่เคยชิงแชมป์เวทีมาตรฐาน
เฮ้ยจริงเหรอพี่ อ่า อ่า
ในเมืองกรุงเลยครับ
อันนี้น้องชิงร้อยสิบสองของ
ร้อยของทูโฟยูครับ
ทูฟอยู
ครับผม
เจอกับ
เพชรเดชปสองประภัย
อ่าเพชรเดชเพชรเดชตัวน้องตัวน้อง
ร้อยสิบสองปอนด์ จุกครับครับมันจะมีเพชรเดชกับเดชเพชรสองตัว
ร้อยสิบสอง ครับ เพชรเดชชกพิกัดเล็กกว่าเป็นแฝดน้องเป็นไงบ้างพี่ดูเขา
ครับผมครับผม ก็เขาเป็นมวยหลักเหลี่ยมฝีมือก็โอเคใช้ได้เออเพชรเดชแต่ของเราก็จะได้ลูกแข็งแรงก็สนุกครับสนุก
อือฮึ เขามีหมัดด้วยนะ
มีหมัดด้วยครับมีหมัด
คมคม
จับจับมีหมัดมีเขามีหลากหลายอาวุธหลากหลายเขาหลากหลาย
พี่พูดถึงดินเนื้อทองหน่อยช่วงหลังดูว่าร่างกายอะไรดีขึ้นไหมฟอร์มการชกด้วย
ก็ก็ฟอร์มแล้วก็ ร่างกายอะไรก็ดีขึ้นผิดหูผิดตาครับหลังจากที่ได้มาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายเฮียตีที่เด็ดเก้าเก้าครับ
ครับ คือพอร่างกายดีทุกอย่างมันก็ดีไปหมด
ครับเพราะว่าน้องน้องน้องมันได้กระดูกมีกระดูกอยู่แล้วกระดูกเด็กๆเขาได้อยู่แล้วตั้งแต่ร้อยปอตั้งแต่ ร้อยร้อยปอนด์ก่อนถึงร้อยปอนด์ที่ต่างจังหวัดนะ
คือชื่อเสียงเขามีมาอยู่แล้ว
ต่างจังหวัดไม่มีตัวชกกันตอนนั้น
พอมากรุงเทพเริ่มแกว่งหน่อย
เบอร์พอเริ่มพอเข้ามากรุงเทพก็อาจจะลงแสงสีนิดนึง
ครับ
อาจจะอาจจะเกเรนิดหน่อยแต่มันก็ไปตามวัยเขาอะเข้าใจเขาอยู่ครับช่วงวัยเขา
อือฮึ ครับ
ช่วงช่วงระหว่างการปรับตัว
ช่วงหลังชนะใครมาบ้างพี่ตอนที่ฟอร์มดีๆอ่ะ
หลังๆมานี่ก็ชนะ
อ่าโดนไล่ลงคนหนึ่ง
เนื้อ เหนือศิลาก่อนแรกเลยไปชนะนอกเอ่อ อะไรที่โอปอสีโอปอ
ครับ
แชมป์มวยประกันภัยอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
หลังจากที่นั่นแล้วก็มาชนะ เหนือศิลา
ครับ
ที่เวทีทูฟอยู
ครับ
เสร็จแล้วก็มาโดน ผู้ชกโดนไล่ลง
ครับ อ่าเจ้า เพชรศิริโชค
เพชรเออใช่ใช่เพชรศิริโชคเออ
อ่า โดนไล่ลงแล้วก็มาชนะใครอีกพี่
แล้วก็มาชนะ ชนะ ชนะใครก่อนที่จะมาชนะไอ้ของมวย ยอดกล้าชอบกล้าชนะยอดกล้าครับผมชนะยอดกล้าชนะคะแนนยอดกล้า
อ่าชนะยอดกล้า ก็นั่นคือไฟต์สุดท้ายเลยไหม
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ไฟต์นี้ก็เจอกับมวยเพชรยินดีอีกตัวอีกคนหนึ่ง
ครับครับ
มีเข็มขัดเป็นเดิมพัน
ก็มาชนะนี่ไงชนะยอดกล้าเสร็จแล้วมาชนะโพวิว
อ่าอ่าโฟวินด้วย
เออใช่ล่าสุดล่าสุดชนะโพวิว
ครับ โอ้ช่วงหลังก็ฟอร์มดีมาก
ชนะคะแนนโพวิว ครับสามไฟสี่ไฟหลังห้าหลังห้าห้าไฟหลังไม่แพ้ใครครับห้าไฟห้าไฟหลัง
แต่เคยสัมภาษณ์หลังเกมน้องนะไฟต์ไหนจำไม่ได้แล้วบอกว่าอยากจะชิงร้อยสิบสอง
ก็นี่แหละครับ
น้องบอกเองก็เนี่ยได้ชิงจริงๆละ
ครับครับ อ่า
ก็ฝันเป็นจริงอ่ะ
หลังจากที่ชนะอันนี้มันชนะยอดกล้ามั้งครับหลังจากที่ชนะยอดกล้าเสร็จแล้วก็
ครับ อ่า
พอชนะยอดกล้าเสร็จแล้วก็เขาไปสัมภาษณ์ใช่ไหมเขาบอกว่าอยากจะชิงแชมป์ร้อยร้อยสิบสองเพราะว่าเขาทำได้อยู่ร้อยสิบสองได้ต่ำสุด
ครับ ครับ
ก็เลยพอพอมาชนะ โฟวิว
อืม
อีกไฟต์หนึ่งเสี่ยโบ๊ทก็เลยบอกถ้าชนะไฟต์นี้เอาไปชิงแชมป์ไฟต์หน้าชิงแชมป์เลย
อ่า
ก็เสี่ยโบ๊ทเขาก็รับปากว่าไฟต์หน้าชิงแชมป์
ครับ
หลังจากที่ชนะโฟวิวเสร็จแล้วก็เลยได้ชิงแชมป์
ก็ตามนัด
ก็ คาก็ตามนั้นก็ขอบคุณพวก ทีมงานเสี่ยโบ๊ท
ครับ
แล้วก็ทีมงานเพชรยินดีทุกคนด้วยครับขอบคุณมากเลยครับที่ที่ที่ให้โอกาสเด็ก ที่ให้โอกาสเด็กมีโอกาสได้สร้างฝันให้กับตัวเอง
ขอบคุณครับพี่
ครับผมครับผมครับครับ